ทีนี้เรามาก็จะได้กล่าวโดยปริยายอื่นแง่อื่นหรือความหมายอื่นต่อไป คือพระพุทธองค์ในฐานะที่ทรงเป็นผู้เปิดโลก คำว่าเปิดโลกคงจะเป็นที่งงงันแก่เด็กๆซึ่งไม่รู้ว่าโลกนี้จะเปิดได้อย่างไร แต่สำหรับผู้ใหญ่นั้นได้พูดกันมาจนชินแล้ว ว่าพระพุทธเจ้าเปิดโลก ทรงเปิดโลกก็ในวันที่ได้ตรัสรู้นั่นเอง เป็นการเปิดโลก คำว่าเปิดโลกนี่ มีความหมายได้เป็นสองอย่าง คือโลกนี้มันมีอะไรปิดไว้พระองค์ทรงเปิดของปิดเสีย คนก็ได้เห็นโลกนี่อีกอย่างหนึ่งนี่อย่างหนึ่ง ทีนี้อีกอย่างหนึ่งโลกนี้มันเหมือนกับเครื่องกักขัง ไว้หนาแน่น โลกสัตว์โลกติดอยู่ในเครื่องกักขัง พระองค์ก็มาเปิดประตูให้ โลกนี้ก็เกิดประตูขึ้นมาสำหรับคนที่หลุดออกไปเสียจากโลกไปสู่โลกุตระ ลักษณะอย่างนี้เรียกว่าเปิดโลก ถ้าไม่มีผู้เปิดโลกมนุษย์จะไม่รู้จักโลกตามที่เป็นจริงคือมองไม่เห็น และว่ามนุษย์จะไม่สามารถหลุดออกไปจากเครื่องกักขังกล่าวคือโลกนั้นได้ ถ้าใครเข้าใจความข้อนี้แล้วคงจะรู้สึกลึกซึ้งถึงพระคุณอันใหญ่หลวงของพระองค์ ในด้านจิตด้านวิญญาณ ว่าถ้าพระองค์ไม่ได้ทรงเปิดโลกแล้วสัตว์โลกทั้งหลายก็จะตายด้าน เหมือนกับสัตว์ที่ถูกขังอยู่ ใต้กะลาครอบตั้งแต่เกิดจนตายจะมีประโยชน์อะไร คอยสนใจคำว่าเปิดโลกและผู้เปิดโลกให้มากเป็นพิเศษว่าได้แก่พระพุทธเจ้านั่นเอง เมื่อถามว่าพระพุทธเจ้าคือใคร ก็ตอบได้อย่างฉาดฉานว่าเป็นผู้เปิดโลก เปิดสำหรับใครก็เปิดสำหรับสัตว์ทั้งหลายจะได้เห็นโลกจะได้รู้จักโลกจะได้ออกมาเสียจากโลกกล่าวคือความทุกข์ทั้งปวง การตรัสรู้ของพระองค์นั่นแหละ เป็นการเปิดโลก เพราะว่าทำให้โลกมองให้สัตว์โลกมองเห็นโลก ทำลายเครื่องกีดขวางกีดกั้นของสัตว์โลกให้สัตว์โลกหลุดออกไปได้จากกองทุกข์ ทรงประสบความสำเร็จในหน้าที่อันนี้ซึ่งเป็นหน้าที่โดยตรงของพระพุทธเจ้า ทรงเปิดโลก ในชั้นเทวดา ชั้นสูงสุดก่อน เพราะว่าเป็นผู้มีปัญญา เป็นผู้หมดปัญหาเรื่องปากเรื่องท้อง ประสบความสำเร็จจนไม่รู้จักเหงื่อแล้วแต่ก็ยังมีปัญหาอื่นๆนั้นพวกที่ประสบความสำเร็จถึงขนาดนี้เป็นการง่ายที่จะรู้จักธรรมะที่สูงขึ้นไปจาก ที่สูงขึ้นไปกว่าการเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง พระองค์จึงประสบความสำเร็จแห่งการเปิดโลกในหมู่ชนชั้นสูง ก่อนคือชั้นเทวดาและชั้นนักศึกษาก่อน จนถึงกับมีคำกล่าวในอิทธิปาฏิหาริย์ ในวันประสูติว่าการคลอดจากพระครรภ์มารดานั้นเทวดารับก่อนเทวดาหลายพวกรับก่อนแล้วจึงค่อยมามอบให้มนุษย์ทีหลัง นี่มันเป็นธรรมดาที่จะต้องกล่าวอย่างนี้เพราะว่าสมัยนั้นไม่มีหนังสือใช้ จะพูดจะสอนอะไรกันก็ต้องพูดกันด้วยปาก อย่างดีที่สุดก็จะต้องสลักภาพเป็นหินสลัก จะสลักข้อความนี้ว่าอย่างไรเขาก็ต้องประดิษฐ์ขึ้นเป็นปุคลาธิสถานเป็นเหมือนกับอุปมา ว่าเหมือนกับเทวดารับก่อนแล้วจึงค่อยยื่นให้มนุษย์ มันตรงตามเหตุการณ์ที่ว่าพระพุทธองค์เสด็จไปโปรด พระเจ้าพิมพิสารโปรดชฎิลโปรดคณาจารย์โปรดเดรัจฉีต่างๆที่มันฉลาด แล้วก็ไป โปรด เทวดาในเทวโลกที่เรียกว่าเสด็จขึ้นจำพรรษาในชั้นดาวดึงส์ ลงกลับลงมาสู่แผ่นดินนี้เป็นวัน สำคัญที่สุด ถึงกับทำให้โลกทุกๆโลกทุกๆจักรวาลมองเห็นกัน โล่งไปหมดทั่วถึงกันไปหมดในวันนั้น หลังจากนั้นก็ทรง แสดงธรรมแก่หมู่มนุษย์ทั่วๆไปอีกหลายสิบพรรษา นี่คือคำว่าเปิดโลกหรือการเปิดโลก ทำให้คนรู้จัก สิ่งที่ไม่เคยรู้จัก และยิ่งกว่านั้นก็คือรู้จักความเสมอภาคแก่กันและกัน ว่าต่อให้มันเป็นเทวดาเป็นพรหม มันก็มีปัญหาเหมือนกับมนุษย์คือปัญหาเรื่องเกิดเรื่องแก่เรื่องเจ็บเรื่องตาย เมื่อมันอยู่ในอบายเป็นสัตว์นรกมันก็มีปัญหาอย่างนี้ด้วยเหมือนกัน นั่นเราจึงควรเห็นว่าสัตว์ทั้งหลายนี้เสมอภาคกันอยู่โดยธรรมชาติในลักษณะอย่างนี้ จงถือว่าเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอย่าถือเป็นเขาเป็นเราเป็นมึงเป็นกูเป็นซ้ายเป็นขวาบ้าบ้าบอบอ ให้มันกลายเป็นเรื่องที่ว่าสัตว์ทุกคนมีปัญหาอย่างเดียวกัน มองเห็นตลอดโลกจ่อหน้ากันไปทั่วทุกๆจักรวาลนี่เรียกว่าการเปิดโลกของพระบรมศาสดาจารย์ ซึ่งเราจะต้องรู้จัก เมื่อเขาถามว่าพระพุทธเจ้าคือใคร เราจะตอบใส่หน้ามันเลยว่า พระองค์เป็นผู้เปิดโลกคือเปิดให้เห็นโลกให้รู้จักโลกว่าโลกนี้เป็นอย่างไร เราจะต้องประพฤติอย่างไรจึงจะสมกรรมกับการที่โลกนี้มันเป็นอย่างนี้ ข้อความนี้ เขียนไว้เป็นคำกลอน จำง่ายๆว่า ครั้นตรัสรู้ลุถึงความสำเร็จ ทุกๆลัทธิขามเข็ด กษัตริย์สนองโปรดทวยเทพในเทวโลก เสร็จดังปอง เสด็จล่องลงมาประชาชน จึงเทวดามนุษย์และอบาย เห็นธรรมถึงกันได้ ทุกแห่งหน ทั้งเหนือใต้ตกออกหรือล่างบน กำแพงคน คือวรรณะ พังทลาย จนโลกุต โลกิยาจ่อหน้ากัน เหลือแต่ชั้นพวกเราที่เขลาหลาย จงเปิดโง่ออกรับ ระงับอาย โลกิยะจะได้กลายเป็นโลกุตตรา หมายความว่า พระองค์เกิดขึ้นในโลก ได้ทำอะไรให้เปลี่ยนแปลงมากมายหลายอย่าง ให้โลกมันรู้จักกันคล้ายๆก็เป็นโลกเดียว ก่อนนี้มีกำแพง วรรณะกษัตริย์พราหมณ์เวทสูตร กันคนเป็นพวกพวก พอพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นทรงทำลายกำแพงวรรณะนี้เสีย ทำให้ถึงความเป็นผู้มี สภาพเดียวกัน คือปัญหาอย่างเดียวกันจะต้องรักกันจะต้องช่วยกัน ทำให้โลกุตระกับโลกียะนี่มาจ่อหน้ากัน ก่อนนี้ไม่มีใครรู้จัก แม้จมอยู่ในโลกก็ไม่รู้จักโลก เราจะไปรู้จักโลกุตระที่เหนือโลกได้อย่างไร การแสดงของพระองค์ทำให้รู้จักเหมือนกับว่า โลกียะกับโลกุตระ มาจ่อหน้ากัน เพราะฉะนั้นพวกเราที่โง่เขลา จงเปิดโง่ออกไปเสียบ้างเพื่อจะได้รับแสงสว่างอันนี้ อย่ามัวละอายแล้วก็อม อยู่ อมความโง่ของตนไว้ ไม่ยอมเปิดออกไปเสียบ้างเพื่อแสงสว่างของปัญญาจะได้เกิดขึ้นมา ขอให้ช่วยกันถือเอาประโยชน์จากการเปิดโลกของพระพุทธเจ้าให้ได้ แล้วโลกียะทั้งหลายก็จะกลายเป็นโลกอุดร นี่พระเจ้าเปิดโลกคือพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าคือใครพระพุทธเจ้าคือ ผู้เปิดโลก